สวัสดีค่ะนะคะ โค้ชนิดนะคะ สั่งจิตเนรมิตชีวิตนะคะ ให้ทุกด้านของชีวิตเลยค่ะ จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย มีความสุขที่แท้จริงนะคะ จากภายในสู่ภายนอกนะคะ วันนี้เราอ่ะไม่สามารถที่จะไปแก้จิตใต้สำนึกของคนอื่นได้นะ คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่กำลังไปเปลี่ยนสามี อยากจะให้สามีของคุณเนี่ย เป็นแบบนี้แบบนี้ แต่ทำไมเขาถึงไม่เปลี่ยนวะนะเพราะอะไร เดี๋ยวจะมาให้เคล็ดลับ มาฟังเพลงนี้ไปด้วยกันนะ ไม่รู้ว่าเปิดได้ เป็นลิขสิทธิ์ของครูหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มันเพลงพี่ชอบมากเลยอ่ะพี่นี่แหละเป็นตัวแม่ตัวหนึ่งที่ชอบเปลี่ยนสามีค่ะ ชอบสั่งให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ ห้ามเขาแบบนั้นแบบนี้ แต่ผลสุดท้ายเขาก็ไม่เปลี่ยนให้เราเลย <laughs> เราก็เลยว่าพอ พอจะนะคะ ถ้าคุณรู้จักกฎแรงดูดกฎจักรวาล คุณสามารถนะเสกสามีได้ดั่งใจนึกค่ะ หรือถ้าไม่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนนิสัยได้แล้วใช่ไหมเราหาเงินเองได้ เรามีความสุข เราสตรอง เรามองโลกในแง่ดี เราพูดกับเขาเพราะแล้ว แต่สามีคุณไม่เปลี่ยน เชื่อหรือไม่ว่าวัน เราต้องมีผัวใหม่นะคะพี่น้อง <laughs> แต่เรื่องราวดี วิธีแก้ไม่ให้คุณปวดหัวเรื่องผัวหรือเรื่องสามีเลยค่ะ คือการหาผัวใหม่นะคะเพื่อนๆ ฉันนั้นมีเธอ ฉันไม่เคยเหมือนเดิม มันเพิ่มเติมเต็มด้วยความรัก ใครที่อยากจะให้สามีเปย์โดยที่แบบไม่ต้องขอเงินเขาเลยอะเอาให้ง่ายๆเลย อยากได้เท่าไหร่ให้อย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็อยากได้แบบนั้นละค่ะ ทุกวันนี้พี่ก็ได้อยู่นะคะ เนรมิตเราก็ถือว่าเฮ้ยเราก็โชคดีนะ ถ้ามองในแง่ดีๆลึกๆเราโชคดีอะเรามีสามีดีมากๆเลยนะอ่ะเราจะไม่พาคุณมองข้อไม่ดียกตัวอย่างเช่นวันนี้เขาบ่นเขาด่าเขาว่าคุณ แต่ให้คุณมองเขาใหม่นะ แบบนี้นะ แล้วเหมือนแบ่งบุญให้เขาอ่ะเขาจะเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ
ฉันโชคดีในทุกวันเรื่องรักเรื่องเรื่องงานทำให้เราได้มาพบกัน
ฝึกให้ตัวเองมีความสุข ฝึกให้ตัวเองยิ้มเยอะๆ ร่าเริงเบิกบาน 21 วัน มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามา เชื่อพี่ ทุกวันนี้พี่พอแล้ว ฉันจะกลับมาเป็นแบบนั้น ร่าเริงเบิกบานเข้าไว้ เดี๋ยวชีวิตเราจะดีขึ้น ใน 21 วันนี้แหละ ถ้าคุณเรียนรู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลนะ คุณเนรมิตชีวิตคุณได้นะ เรื่องเงินเรื่องงานทำให้เราได้มาพบกัน เนรมิตมาสร้างชีวิตใหม่ ให้กับฉัน ชีวิตเบิกบาน เกิดจากความรักที่เราใส่ใจกัน ขอบคุณอีกครั้ง ที่ฉันได้มาพบเธอที่รักกันออดไกล ให้เราเปลี่ยนนิสัยตัวเองค่ะ เปลี่ยนนิสัยตัวเองกลับมารักตัวเองนะคะ กลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลผิวหน้าผิวกาย กลับมาดูแลหุ่นดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะ แล้วก็เลิกคิดเรื่องเขาได้แล้วค่ะ ผู้ชายคนที่เราคบเรียกว่าสามีเนี่ย หรือเป็นแฟนก็ช่าง เขาจะมีนิสัยยังไงก็ช่าง เราเปลี่ยนเขาไม่ได้ หรือแม้กระทั่งผู้หญิงค่ะ เราไม่สามารถเปลี่ยนสามีเจ้าชู้ได้ หรือแม้กระทั่งสามีขี้เหล้า หรือแม้กระทั่งสามี ที่ไม่เอาไหน ไม่ตั้งใจเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อเราเลย หรือแม้กระทั่งตัวเราเอง เราเปลี่ยนแค่ตัวเราเองค่ะ เปลี่ยนนิสัยตัวเอง ให้มีความสุข ให้คิดบวก ให้สตรอง ให้เรียนรู้ความรู้ใหม่ๆ เพื่อทำให้เรามีเงินมากขึ้น หาเงินเองให้ได้ โดยที่ไม่ต้องรอพึ่งผู้ชายเลยค่ะ ไม่ต้องรอพึ่งแต่ผู้หญิงค่ะ หรือไม่ทำร้ายใครแล้วค่ะ เราจะไม่ทำร้ายสามีด้วยการนินทาเขาว่าเขาไม่ดีแบบนั้นนี้ เราไม่ทำร้ายภรรยาเราด้วยการนินทาภรรยาเราค่ะ หรือแฟนของเราก็ช่าง เราจะจบเรื่องของการว่ากันค่ะ นะ แล้วให้มาเปลี่ยนที่ตัวเรา เราจะบอกตัวเองว่าต่อไปนี้ฉันจะสวยขึ้น ฉันจะหาเงินเก่งขึ้น ฉันจะเก็บเงินให้เยอะขึ้น เพื่อให้มีชีวิตเป็นของตัวเองให้ได้ ในขณะที่เรามีเขาอยู่ ทุกครั้ง ถ้าเขามีพฤติกรรมแย่ๆให้กับเราค่ะ ให้เราแบ่งบุญให้เขานะ อวยพรให้เขา ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาพ้นทุกข์ ขอให้เขามีปัจจัยเลี้ยงดูตัวเขาเองไปอย่างปรินิพพาน แล้วก็ขอให้เขาอารมณ์ดีพูดจาดีกับเรา ให้เรามโนไปในใจว่าเฮ้ยสามีของฉันเนี่ย พูดจากับฉันดีมากหอมแก้มฉันจูบปากฉันใส่ใจฉัน แล้วก็รักฉันรักฉันคนเดียว ต่อไปนี้เขาจะเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เพื่อฉันโดยที่ฉันไม่ต้องไปพูดอะไรกับเขาสักคำเลย ยิ่งฉันอธิษฐานจิตแล้วก็รู้สึกฝันไปแบบนี้ แฟนของฉันจะเป็นตามความฝันที่ฉันสั่งจิตใต้สำนึกไว้หรือฉันร้องขอต่อพระเจ้า ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงช่วยดลบันดาล ให้ผู้ชายคนนี้ จากร้ายกลายเป็นดี อารมณ์ดีคิดดีตั้งเป้าหมายในชีวิตเพื่อตัวเขาเองแล้วก็ครอบครัว ผู้ชายที่ดีคือผู้ชายที่ตั้งเป้าชีวิตค่ะ ว่าวันหนึ่งภายใน1 ปีครอบครัวจะมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ถ้าคุณคบผู้ชายที่มีเป้าหมายในชีวิตอ่ะคุณต้องคิดหน้าคิดหลังแล้วก็ถอยออกมานะคะ ถ้าเขาทำร้ายจิตใจของคุณแม้ว่ากระทั่งทุบตีคุณแล้วคุณไม่มีความสุข หรือแม้กระทั่งวันนี้ คุณโดนเขาทิ้งไปแล้ว คุณยังจำเหมือนที่ในอดีตไหม ถ้าพี่ไม่เรียนรู้คลิปมหากาพย์21วัน หรือเราไม่เรียนรู้ เรื่องการเป็นเจ้าของแบรนด์ เราไม่รู้จักกฎแรงหรือกฎจักรวาลเราก็คงจะจำทุกวันนี้แม้แต่หน้ายังไม่คิดถึงเลยนะก็บอกตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยพอเถอะ อย่าไปคิดถึงเขาเลยนะเขาตอนที่เขาตัดสินใจไปเลือกคนใหม่อ่ะ เขายังไม่รักเราเลยอ่ะ เรารักเขาแค่ไหนอ่ะเราคุยกันจะเอากันจริงจังอ่ะเขาก็ไม่เอาเราอ่ะ เขาก็ว่าเราไม่ดีแบบนั้นแบบนี้ พอเถอะ เราต่อไปนี้บอกตัวเองเลยว่า เราจะลืมเขาให้ได้แม้แต่หน้าแม้แต่หน้ายังไม่จำเลย บอกตัวเองค่ะนะแล้วบอกตัวเองว่าแม่งสวยหาผัวใหม่ดีกว่านะ สมมติกรณีที่โดนแฟนทิ้งนะคะนี่ให้เคล็ดลับค่ะ ลองเอาไปแก้ดูนะ วิธีแก้ที่ดีที่สุดอะคือการรักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองก่อน แล้วผู้ชายดีๆจะวิ่งเข้าหาเรา เราจงทำให้แฟนเก่าของเราเสียดายเราค่ะนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ช่าง หรือแม้กระทั่งผู้ชายที่ดีจะเป็นยังไง หนึ่งเขาจะให้เกียรติเราสองเขาจะรักเราคนเดียวสามเขาจะทุ่มเทให้เราทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้ เขาจะคอยสนับสนุนเรา support เรา พอเขาช่วยสนับสนุน support เรา เราก็ต้องจงทำให้ได้นะหรือแม้กระทั่งบางทีเขาพูดดูถูกใส่เรา เราก็ไม่ต้องไปสนใจ เนาะพี่ผ่านมาหมดแล้วทุกคนพี่ถึงมาสายนี้มาช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะ ถ้าเรียนรู้แล้วเข้าใจยังไงทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นก็มาช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันเรามีคอร์สให้เรียนรู้ในการสร้างตัวตน ในเรื่องของความรักในเรื่องของการเงินการชีวิตต่างๆ เนาะ เรามาเป็นครูบาอาจารย์สายนี้เนาะ ถ้าหากว่าคุณนี่เป็นเจ้าของแบรนด์นะขายสบู่ล้างหน้าชื่อว่าสบู่มณีนพรัตน์นะที่ตั้งชื่อใหม่แล้วที่แรกอ่ะเป็นชื่อของโรงงานชื่อว่าทับทิมเรากลัวไปซ้ำกับใครอย่างนี้เนาะ เราก็เลยตั้งชื่อใหม่เลยนะเป็นมณีนพรัตน์นะเราชอบมันเพราะดีนะเป็นคาถาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ เรามีปัญหาบนใบหน้า บางทีเคยไหมผู้โดนผู้ชายทิ้งเพราะว่าเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำนี่แหละเรายิ่งต้องมารักตัวเองยิ่งใส่ใจตัวเองดูแลให้ตัวเองสวยขึ้น ถ้าเราสวยขึ้นดูดีขึ้น ผู้ชายดีๆเยอะแยะมีมากมายในประเทศไทยเนี่ย หรือผู้หญิงดีๆอ่ะที่เขาจะพร้อมที่จะรักเราอ่ะก็มีเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องไปเสียดายไม่ต้องไปร้องไห้ไม่ต้องไปฟูมฟาย เชื่อพี่ผ่านมาพี่เป็นคนหนึ่งที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้ในอดีต ทุกวันนี้ไม่จำเลยค่ะ นะไม่จำสักคนเลยนะ เพราะก็คือเขาเป็นคนเลือกเอง เราก็ไม่โทษเขาด้วยนะแต่ก่อนเราเคยโทษเขานะว่าเขาไม่ดีแบบนี้แบบนี้ เราก็ไม่ดีเหมือนกัน เราไม่โทษเขาเราก็ไม่ดีเหมือนกัน แล้วก็เลิกโทษใครแล้วเราก็เลิกคิดถึงเรื่องนั้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แค่เราบอกให้ตัวเองลืมอ่ะมันก็ลืมได้ เราสวดมนต์ภาวนาล้างกรรมเก่าเราบ้าง ความคิดเดิมๆอ่ะ ถ้าเราไม่สวดอ่ะมันก็อยู่ที่เดิม จิตหลวงตาสอนว่าจิตของมนุษย์เนี่ยจะกลับไปที่เดิมเสมอมันเป็นจริงๆเคยเป็น เราก็ต้องพยายามคิดเรื่องใหม่ เอาเวลาที่เหลือมาคิดหาทางหาเงินดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ เนาะมันดีต่อทุกคนเองนะไม่ดีต่อพี่นิดเลยนะขอบคุณทุกคนที่มาติดตามนะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะรักตัวเองมากขึ้นจะทำให้ตัวเองมีความสุขเนาะ ลองเลิกนะ มองข้อร้ายของเขาให้มองหาข้อดีว่า เขาน่ารักกับเรายังไงแฟนเราในปัจจุบันนี้หรือแม้กระทั่งเราอยากมีแฟนใหม่ยังไงนะโปรแกรมจิตอย่างนี้นะคะเขียนใบใส่กระดาษค่ะใบสั่งจักรวาลนะขอบคุณนะฉันรักเธอนะแฟนฉันน่ารักแฟนฉันใส่ใจแฟนฉันจะมีบุคลิกแบบนี้แบบนี้เป็นภาวะผู้นำตั้งเป้าหมายในชีวิตเก็บเงินเก่งพาครอบครัวไปประสบความสำเร็จได้แล้วต่างคนต่างช่วยเหลือกัน แล้วเขาก็มีความเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวฉันเองว่า เมียเขาแฟนเขาเนี่ยจะประสบความสำเร็จ ผู้ชายที่ฉันคบเนี่ยเขาจะมั่นใจในตัวฉัน ไม่ว่าฉันตัดสินใจที่จะขายอะไรก็ช่างเขาพร้อมที่จะ support แล้วก็ทำควบคู่เคียงคู่ฉันไป ให้คุณรู้สึกแบบนี้นะ แล้วมันดีต่อคุณเองมาก อย่าไปรักใครมากเลยเพราะมีคนคนหนึ่งที่เคยรักใครมามากอ่ะ ก็ไม่มีทำให้เรามีความสุข ผู้ชายนะถ้าเขาจะรักเราอ่ะเราไม่ต้องไปวิ่งตามเขาหรอก เขาต่างหากที่ต้องมาวิ่งไล่ล่าเรา เราไม่ต้องไปวิ่งไล่ล่าความรัก เรามีหน้าที่ให้ความรักวิ่งไล่ล่าเรา เราทำตัวสวยๆ ทำตัวดีๆ น่ารัก สตรอง เข้มแข็งนะ เดี๋ยวผู้ชายมาเพียบ หรือไม่มีก็ไม่ต้องเอา <laughs> สร้างบุญสร้างกุศลต่อไปค่ะนะ เดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะเจอกันเองแล้วล่ะนะ ไปละจ้ะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะนะคะ